เอาพี่เจี๊ยบพูดตามหนูนะคะค่ะ ขอให้แม่ยานาง
ขอให้แม่ย่านาง
อ่า คุ้มครองปลอดภัย
คุ้มครองปลอดภัย
ขับขี่ทุกเส้นทาง
ขี่ทุกเส้นทาง
ขนเงินขนทอง
ขนเงินขนทอง
เข้าสู่ครอบครัว
เข้าสู่ครอบครัว
นำพาความเจริญ
นำพาความเจริญ
เข้าสู่ครอบครัว
เข้าสู่ครอบครัว
แม่ยานางคุ้มครองทุกเส้นทางสาธุ
แม่ย่านาง
พี่เอาพวงมาลัยวางหน้ารถได้เลยค่ะกุญแจรถอีกดอกค่ะพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้พี่เจี๊ยบก็มารับรถ Suzuki Ertiga ของเรา มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่ะรู้สึกตื่นเต้นครับ ได้รถป้ายแดงแล้วได้
เออ
รถกลับใช้ใช้งานได้แล้ว
เอออันนี้ถูกใจไหมคะกับการแต่งรถให้
ก็โอเคครับ สวยครับผม
อ่าของแถมที่ได้ไปครบตามที่ต้องการเลยไหมคะ
ครบครับผมเราต้องการครับ
เออ ของแถมครบชนจัดอะไรให้ไปบ้างคะ
อ๋อมีอ่าชุดแต่งรอบคัน แล้วก็มีเบาะหนังแถมและมีชุดอ่ากันรอยที่มือจับ โอเคครับ
ที่วางไว้แล้วก็กดเปิดตรงนี้
อ๋อ
อ่า แล้วมันจะมีปุ่มเขียวขึ้น
ถ้าเรากดค้าง
อ่าก็มันจะชาร์จ
อ่าถ้าเราปิดถ้าเราค้างตลอดใช้ตลอดเลยต้องต้องกดกด
อ่า อ่า ใช่ก็ยกออกมันก็
อ๋อ
อืม
มันตัดตัดไหมออกตัดนะอ๋อ
ก็ตัดออกตัดออกอัตโนมัติ
ก็ปิดอัตโนมัติ
ใช่
อ๋อ
แต่เวลาเราชาร์จเราต้องกด
อ่า
นี่มันอันตรายไหม
อันนี้ไม่อันตรายค่ะไม่
ต้องเปิดให้มันป่ะคะ
ถ้าน้ำอยู่นี่ใส่แก้วน้ำนี่อันตรายน้ำลงถ้าน้ำลงนี่อันตรายไหมน้ำลงนี้
อันตราย อ่า ไม่อันไม่หกค่ะ ไม่อันตรายต่อกัน อันนี้เป็นแอร์ทำความเย็นของแก้วน้ำนะคะ เปิดได้ปิดได้
อืมแก้วเย็น
อ่ะ อันนี้สายเป็นสายเชื่อมต่อตัวนี้
แต่ใส่อยู่
อันนี้เราใส่นี้ไว้ให้นะคะ อันนี้เจตนารถนี้คันนี้พี่จะเอาไปใช้งานด้านไหนคะ
ก็ ใช้รับส่งลูกเลยก็ทำธุรกิจด้วยนิดหนึ่งครับผม
อ่า ทำธุรกิจทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้
ก็ศึกษาด้วยว่าเป็นจากน้ำมันเครื่องพันห้าก็มีอ่าไฮบริดด้วย
อ่า มีไฮบริดให้ทำให้เขาประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะเออรถรุ่นนี้ของเรานะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าวิ่งในเมืองประหยัดอยู่ที่ 17.9 กิโลลิตร ถ้าวิ่งนอกเมืองอยู่ที่ 19.5 กิโลลิตรเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้น Ertiga Hybrid จึงตอบโจทย์กับการทำงานของพี่มากๆ ด้วยว่าพี่จะเอาไปวิ่งงานทำงานรับส่งลูกด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เข้าใจเนาะในกรุงเทพเรารถติดมากๆ เพราะฉะนั้น Ertiga Hybrid จึงตอบโจทย์เราสุดๆนะคะ อันนี้ขออนุญาตพี่เจี๊ยบรีวิวเซลล์ให้หน่อยค่ะว่า ติดต่อชนได้จากทางด้านไหนจะอย่างไร
อ๋อดีได้ดูจากในเฟซในเพจของซูซูกิ
อืม
ครับผม ก็เลยได้โทรติดต่อเจ้าที่เซลล์
อ่า ค่ะ
มาสุสายชนก็โอเค ตอบรับดีมาก แนะนำดีมาก และให้เป็นเสนอราคามา
อ่า
ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับผม
ชนติดต่อยากไหมคะ
ติดต่อง่ายครับผม
อ่า
โทรแกล้งเดียว ติดเลยครับผม
อ่ากลิ้งเดียวติดเลยนะคะอ่าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเบอร์โทร 0895295600 นะคะ พี่เจี๊ยบก็โทรมาเบอร์นี้เช่นกันนะคะ หรือก็สามารถ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ช่องทางติดต่อของเรามีทั้ง YouTube นะคะ เซลล์สายชนซูซูกินะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่อง YouTube อ่าในเฟซก็คือ Suzuki APY หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ สายชนยินดีให้คำแนะนำนะคะ พี่โทรมาตอนไหนเอ่ยที่หนูรับเรา
โทรมาช่วงบ่ายๆ
อ่า
ครับผม
อ่าค่ะ วันนี้เราก็ขออนุญาตจบคลิปกันตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่เจี๊ยบกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สาย
อ่า
สายนะอ๋อสายนะ
ลองกดรับ กดรับ
อ๋อกดที่เขา
กดขึ้น อะ
กดที่เขา
ก็ ก็จะคุยกันปกติทั่วไป อ่า ให้เขาเปลืองตังค์เล่นทำไมเนี่ย
คุยกันต่อ
วางค่ะ วาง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 เออ เออ เห็นไหมจะเป็น
คือ
ขึ้นมาเลยว่าเป็นของใครค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า เราก็ส่งมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ Suzuki Ertiga Hybrid ตัวท็อปของเรานะคะ ลูกค้าเคสนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท Isuzu สำนักงานใหญ่นะคะ เปิดใจมาเลือก Suzuki Ertiga Hybrid ของเราเพราะว่าประหยัดคุ้มค่า แล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ ตอนนี้ Suzuki Ertiga Hybrid ราคา 765,000 บาทนะคะสำหรับตัวท็อป ตัว GL อยู่ที่ราคา 699,000 บาท ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจอยากจะได้ Suzuki Ertiga Hybrid ไปใช้งานนะคะ ตอบโจทย์กับสถานการณ์ในตอนนี้ก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0895295600 หรือว่า add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เซลล์สายชนก็ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ